That's my best friend. That's my best friend.
โอเคครับวันนี้เราก็จะไป ดักยิงคนที่สนามบินนะ ตอนนี้มีเพื่อนผมไปสเกลแล้ว2คน ไป
ไม่ใช่ละพี่
เกม
อ้าวไม่ใช่เหรอ
บ้าน advance ขึ้นแล้ว
เหรอเฮ้ยมันไวจังวะต้า
เกม
70ท่อนไม่มีทางทำได้หรอก
ค้างอยู่เลย
แอดมินสร้างให้ปะ
เออไอ้เป็นสร้างหรือเปล่า
เออ
เออเฮีย
กูเสียวไอ้เหี้ยกูเสียวแอดมินสร้างให้ไหวสัตว์มันไวเกินอ่ะ
เออ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
แล้ว
บ้าน advance ขึ้นแล้วหลังหนึ่ง
มันแล้ว ปูพื้นอยู่เลย
เอ้ยแต่เอาจริงอ่ะถ้ามีคนอ่ะถ้าตัดไม้อะไรรออย่างเงี้ยแป๊บเดียวนะ
เออแต่พูดถึงมันก็ได้นะแป๊บเดียว
ใช่แค่70 ท่อนเองอ่ะ ไปอย่างเงี้ยเราต้องยิงพี่
ไปถามมึงเข้าไปถามแอดมินดิ
เดี๋ยวผมเข้าไปถาม
เข้าไปถามก่อนได้สร้างบ้านให้ใครอยู่เปล่า
ว่าแอดมินได้สร้างบ้านให้ใครหรือเปล่า
เออทำไมพังบ้านเขาสร้างบ้านเร็วจังบอก
ไป เกมไม่ไปป่ะเกม
ไปพี่
เดี๋ยว
ไปป่ะ
ผมเฝ้าไว้ให้ก็ได้
โอเค
โอเค
เราปิดประตู
ไหนว่าบ้าน
กล้องมาบาเลตกัน
ผมไม่มีสโคปว่ะ
ไหนอยู่ไหนวะ
มาข้างหน้าเลยเนี่ยพี่ติด SE อ่ะ
อ๋อข้างหน้าเลยนะ
ใช่
ไอ้กล้องเอา Barrett ไป
พี่วิ่งมาทางนี้หน่อยเดี๋ยวมันเห็นมันโล่งเกิน มันอยู่บนเขาเว้ยมันอยู่บนเขา
ใช่เหรอตรงนี้เหรอ
เออดูดิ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  เห็นปะ
ไอ้เหี้ยบ้านเฉยเลยว่ะบ้านใหม่นะฮะ
แป๊บนึง
เอาไงดีเรา
โอ้โหบอลเน็ตมีที่เก็บเสียงด้วยสวยดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ผมไม่เห็นใครเลยนะข้างบนอ่ะ
เออ
ดูดีๆดูดีๆ
อ๋อเสื้อส้มเสื้อส้มเลยเดินเดินซ้ายเดินขวา
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs>
เอาไงดีวะเรา
เฮ้ยพี่ไอซ์
เฮ้ยไอ้
เราไปชิดกันไหม
ทำคลิปยังทำคลิปยัง
ฮะ
ทำคลิปยังขับรถไปเลยขับรถเข้าไปเลยพร้อมยังไอ้กล้อง
พี่เอางั้นเลยเหรอ
ผมขอเปลี่ยนทางตรงนี้ยิงยากไปตรงนู้นต้องไปตรงนู้นก็ไป
อ่า
เออต้องไปเออไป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 
ทางนู้น
ไปดิ เดี๋ยวเราขี่รถเข้าไปเลยเหรอพี่ต้องให้พวกไอ้ต้ากับพี่
รอผมเปิดก่อนไหมเปิด
เออ
หนึ่งตัวแล้วพี่ก็เข้ากันเลย
เออได้ได้ได้เฮ้ยเอาไง
ไม่ จะยิง จะไงดีวะอย่าเพิ่งยิงมันดิ
เรามีบาเลตไง
ไม่สมบูรณ์แน่ โอ้โหโคตรว้าบอะตอนเนี้ย ตอนนี้พวกพี่อยู่แถวรถกันปะหรือว่ายังไง แม่งเอ้ยมีหมู
โอ้กูจะเดินถึงไหมเนี่ย
เราเปลี่ยนเป้าหมายกันนะครับตอนนี้ ยังไงเนี่ยมันหายยังวะ หายแล้วนี่
มันจะหายหรือเปล่า
หายแล้ว
ไม่ เอาไอ้เหี้ยแล้ว Barrett เอาไงดีวะ
หรือว่าจะให้ผมเล่นบาเลตอีกคนหนึ่งเหรอ
ให้ต้าไง เออให้ต้าเล่นไปเลย
เดี๋ยวพี่เข้าไปสองคนเอง
พี่ทิ้งเอารถมาพี่ บีบ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมาวิ่งชนรถ
แต่
ม้าชนรถ
อ้าวแล้วชื่อเองอยู่ไหน ไม่
นี่ไงผมกับ
หรือว่าเราจะไปกันสามคนเลยยังไง
ลม ลมทิศเอ็นนี้ต้องยิงต้องไปทางไหนวะ เฮ้ยถ้าลมทิศเอ็นก็สวยดิ
ถ้าลง
เอ็น
อยู่
ต้องยิง
ก็ตรงหน้า
ข้างหน้าเลย
ทางขวาหน่อยหนึ่ง
เราดิ
เฮ้ยระวังมันวิ่งชน
ถ้าเอ็นคือตรงหน้าเราเลยไม่เป็นไร
เก็บ Barrett ดิ
ไม่เก็บเอายังไงอะหรือไปเก็บรถอีกคันหนึ่ง มันมีลูกปะ
มี
เฮ้ยมันกำลังทำกำแพงนะเนี่ยเหรอ
รถเลย
ขึ้นปะกำแพงขึ้นเร็วปะ
ไม่เร็วไม่เร็ว
เอา
โอ้ยเชี่ยบ้านหลังเบลเลอร์เลย
ไปซุ่มเลยเดี๋ยวพี่ใครจะเข้าไปพี่ไอ้เหรอ
ต้องรีบแล้วพี่ไม่รีบก็คือแม่งปิดหมดแล้ว
ผม
อืม
ใช่ ผมว่ามันตัดไม้รอบบ้านเหรอพี่เอาไงดีวะ
ไอ้พี่มา มัน ดูดิมันทำไงดูดิมันมองอะ
ผมว่าเราต้องเปิดว่ะพี่สักตัวสองตัว
ขึ้นรถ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 
ได้
ทำกำแพงเร็วจังวะ
ขึ้นไม่ได้พี่แป๊บนึง
ชิบหายแล้ว
ค้างแบบนี้เลย
ไม่มีโชว์ที่เต็มเกาะเต็มเลยหนึ่งตัว
เออเอาไงพี่นิก
เปิดได้เปิดถ้าชุด
พี่ไหวไหมนะพี่
ถ้ามันยิงก็เดี๋ยวกล้องล็อกอยู่อะกล้องล็อกเลย
มีมอไซค์ด้วยข้างล่าง
เดี๋ยวไม่กระจายตัวดิยิงยากตอนนี้ยังอยู่
เออ <laughs> เอาจริงเหรอพี่
ไหน เอ้ย ผมเห็นมาแล้วมันวิ่งละ
เอาจริงเหรอพี่
ยิงได้เลยไหม
ยิงนะยิงนะ
เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวมันยืนดูอยู่
ควักปืนแล้วควักปืนแล้ว
เจอมันควักปืนละ
ตูมแล้ว
พี่พูดโหลโหลโหลออกมา
ตายตาย
ตาย
ล็อก
ออกมาให้หมดเลย พี่ต้องพูดอ่ะ
ออกมาจะเจรจาเปล่าออกมา ถ้าควักปืนจะยิง
ตายตายหนึ่ง ตายสองแล้วตายสอง
อย่าเพิ่ง พอก่อน
โอเค
อย่าเพิ่งกล้อง
โอเคเราใจเย็นเราใจเย็น
เดี๋ยวละ
ผมล็อกอยู่ผมล็อกอยู่
ออกมา ออกมาไม่งั้นยิงนะ ยกมือกด F4 เอายิงไว้มันยิง
ตาย
สวยสวยสวย
ไม่อ่ะมีไม่มีพวกเราใช่ไหมที่เข้าไปอ่ะไม่มีใช่ไหม
มีดิพี่นิก
มันยิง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 
ผมกำลังเข้าไปนะผมกำลังเข้าไปนะ พี่ได้ยินมันเปล่า
ยิงยิงยิง
เอ้ยเหมือนมีตัวหลังบ้านนะเหมือนผมเห็นตัวหลังบ้านนะ
เฮียปืนขัดเฮียตอนนี้เนี่ย
ผมเห็นพี่นี่โคตรวาร์ปเลยว่ะ
ว้าว
เอ้ามันมีไม่ตายวะ
เออ ไหว
What the fuck
เอ้ยทำไม พี่วิ่งอยู่อย่างเงี้ย
บวก38ว่ะผมยิงตายคนนึงว่ะพี่
เอ้ยเฮียทำไมกูวาร์ปอ่ะ
นี่โคตรวาร์ปเลยพี่
กูยิงได้เลย
ชิดกำแพงด้วยหลุดปะเนี่ย
หลุดเหมือนหลุดปะ
ไม่หลุดไม่หลุด
ใครอยู่ข้างล่างอ่ะใครอยู่ข้างล่างอ่ะเห็นแล้วมีคน
ไม่รู้ พี่นิกหรือเปล่า
พี่นิกอยู่ข้างล่างพี่นิกอยู่ข้างล่าง
พี่ยิงไม่ได้
โอเคโอเคพี่นิกอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ว่าผมยิงมั่วมั่วไปหมดเลยตอนนี้เอ้าตายอีกหนึ่งคน โอ้เซิร์ฟ warp มากเลย
เออ เซิร์ฟวาร์ปอ่ะ
ผมเก็บไปสองแล้วอุ้ยเอ้าใครยิงผม
เอ้ากูยิงใครเนี่ย
ตายเหรอ
ผมตายได้ไงวะ
เอ้า
ทั้งที่ปวดเยี่ยว
เฮ้ย
<laughs> เซิร์ฟไม่
เฮ้ย วิกกี้ไอสัตว์
ผมตายนะ
กูยิงวิกกี้อ่ะที่วิกกี้
ยังไม่ได้ยิงใครเลยว่ะผมยังไม่ได้ยิงใครเลยว่ะ
เราคุมไว้นะเราคุมไว้
ไหน
ยกมือขึ้น สองตัวเลย
เสื้
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
เดินมา เดินมา
อส้มเหรอ
เดินออกมาเดินออกมาบอกแล้วตอนแรกว่าจะคุยว่าจะคุยเดินออกมา
เดินออกมา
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 เดินออกมาครับอย่านั่งเดินมาเดินออกมา
เดินมา
อีกคนนึงอ่ะ เมื่อกี้เห็นเหมือนสองไหมเหรอ ใต้คนนึงอ่ะ
ก็นี่ไงสองตัวนี้แหละ
ไหนอ่ะอีกคนนึงไม่เห็น
หยุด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 
ไหนอ่ะ
หยุด
ไหนวะทำไมพี่เห็นเอ้ยทำไมกูเห็นคนเดียวอ่ะ
ก็นี่ไง เนี่ย
เดี๋ยวบั๊กกันเนี่ย
ลุกลุกดิลุกดิยืนยืน
พี่วาร์ปหรือเปล่า
หวัดดีหวัดดี อันนี้บ้านคุณเหรอ ฮะ เหรอ เอ้ยพี่ บ้านคุณเหรออันเนี้ย ฮะ ไม่ได้ยินวะ
เฮียแล้วชุดกูชุดไหนวะเนี่ยให้ตายเถอะ
อ๋อเหรอ อ๋อเมื่อกี้เข้า มาเห็นเล็งปืนใส่ผมก็เลยสั่งสไนยิง ตีอะไรเนี่ยฮัลโหล อ่าฮะ
ต้าเองเอาเซ็ตพี่ไปหรือเปล่าวะ
พี่ตาตรงไหน
ต้ามาดูป้าหน่อยป้าไม่เห็นอีกคนนึงอ่ะอีกคน
ไม่รู้ว่ะ
อ๋ออ๋อ
นึงผมไม่เห็นนะฮัลโหล อยู่ตรงไหนเนี่ย ต้าวิ่งมาดูให้ป้าหน่อยป้าไม่เห็นอีกคนนึง
ได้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 
ทำไมไม่เห็นวะ
ผมเห็นผมเห็นแป๊บแป๊บ
เห็นสองคนใช่ไหมหนูอะโอเค
เดี๋ยวไปเอาเชือกมามัดแป๊บ
โอ้โหกระสุน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนุ่มหนุ่มเดินไปไหนหนุ่ม
แม็กปืนพก
อ้าวแอดมา
เฮ้ยแอดมินอยู่เหรอ
เดินไปไหนหนุ่ม
ว่าไงแอด
มาเน่มาเน่ กด F4 กด
อ้าว
F4 กด F4 กด
คือ
F4 เดินมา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 
อ้าวแอดเรียกคุยโอเคโอเคโอเคเข้า Discord แอดเรียกคุย
ทำไมวะ
เอาอะไรจะเอาอะไร
ทำไมวะ
โหลครับช่วยถอยออกจากบ้านนี้หน่อยครับ ถ้าอยากรู้อะไรเข้ามาคุยในห้องติดต่อเลยครับผมจะอธิบายให้ฟัง
อ่ะให้ถุงหนึ่งให้ถุงหนึ่ง
อะไรครับเนี่ย แล้ว AK พี่ไปไหนวะต้า ต้า
หยุดหยุด
AK พี่ไปไหนวะ
ต้าปล่อยต้า
มีเพื่อนอีกไหมเนี่ยมีเพื่อนอีกไหมเนี่ยเพื่อนอยู่แถวไหน
ต้าเห็น AK พี่เปล่า ต้า
เพิ่งเข้ามาวันนี้เหรอ เหรอแอดมินมาสร้างบ้านให้เหรอ ได้ บ้านคุณโตไวมากผมมานั่งสเกลตั้งนานแล้วเนี่ย ปึ๊บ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 เสร็จเลยแอดมินมาสร้างให้เหรอ
ต้า AK กูไปไหนวะ
ฮะ
เอา AK ผมหายเนี่ย
อ๋อก็เลยมาแอดมินมาสร้างให้ใหม่ตรงนี้
เก็บปืนเก็บปืนเก็บปืนตัวเองไปด้วยครับเก็บปืนตัวเองไปเลย
แล้วแอดมินเขาไม่รู้ว่าวันนี้วัน raid 24 ชั่วโมงอะไม่ควรสร้างวันนี้นะจริง
คุยแอดอยู่
เออ วันนี้เป็นวัน raid บ้าน24 ชั่วโมงนะจริงๆอ่ะ ก็คือถ้าจะย้ายก็คือ ย้ายน่าจะเป็นย้ายพรุ่งนี้ตอนกลางวันเพราะว่าไม่ใช่ช่วงเวลา raid บ้าน ทำไมเลือกย้ายกันวันเนี้ยแล้วคุณก็โดนว่าผมยิงกันเนี่ย เหรอ อ่า
อะไรครับเนี่ย
และ
เขาไม่รู้จักพวกผมนะ
อ่าอ่าอ่า
บอกไว้ก่อนไม่ใช่เด็กองเด็กแอดอะไรแต่เขาอะไปสร้างบ้านผิดกฎไว้ก็เลยย้ายให้พวกเขาเฉย
อ่า อ่าฮะ
ต้า AK พี่ไปไหนวะต้า
โอเค
AK อะไร AK อะไร
ครับ
ปืน
พี่ใช้ AK อะไร
ขอบคุณครับ
AK นี่เปล่าที่ใหญ่
AK ธรรมดาเลย แล้วก็ อยู่ไหนวะ
ไหนอ่ะเออไหน AK ธรรมดา
ไม่ตอนแรกอ่ะ
C Max อ่ะ
พี่จะคุยแล้ว
C Max เต็มทุกแม็กนะ
แต่เขายิงมาก่อนเลยไงเขาเล็งแล้วพี่ก็เลยให้สไนสองตัวยิง
พี่ตายตรงไหนพี่ตายตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
นี่
โอเคโอเคโอเคครับขอบ
แต่ตอนเนี้ยเสื้อพังขอสมิธไอ้นั่นคิดเลยดิ
ได้ได้ได้คนไหนชื่ออะไรครับ
เนี่ยต้าตรงเนี้ย
เนี่ยชื่อกูไม่รู้ฮอริซอนนี่แหละพี่
ไหนอ่ะ
โอเค
นี่
ผมไม่
ได้
ตายพี่ตาย
ได้รูท
เดี๋ยวพี่ถอดให้
ตรงข้างนี้
อ๋อ
ไม่มีปัญหา
ครับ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 ฝากเลย
ตรงเนี้ยนะ
เออ
ครับไว้เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาเลทนะ
อ่า กล้อง กล้องเขาสร้างผิดที่ เขาย้ายของเพราะว่าไปสร้างในบ้าน
เหรอ
NPC เขาเลยย้ายมาสร้างตรงนี้ให้ นึกออกปะ
เอาแล้ว AKC Max อยู่ที่
โอ้แล้วก็
เออ
ใครวะ
เออของผมเสื้อ
เราก็ต้องถอนนะ
AK อะไรผมหาย
ผมไม่รู้ไงวันนี้มันเลย24
เก็บ
เออ
ชั่วโมงไง
ไม่ เก็บอะไรได้เก็บถ้าสมมติยิงได้แล้วเก็บอะไรได้เก็บไปเลยครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าพวกผมผิดด้วยพวกผมแอดมินผมไม่ได้แจ้งอะไร
ไม่รู้จริง
แอดน่าจะรู้นะว่าวันนี้เป็นวันเรียน24
อะไรกันเลย
ชั่วโมงอ่ะเพราะผมไม่
ครับครับ
ไม่ไม่
ผิดนะ
ไม่ให้คืนไปหมดแล้วไม่เป็นไร
ไม่
ให้คืนไป
ไม่ปืนกับ AK กระเป๋าผมหายไปไหนวะ
มีผู้หญิงด้วยปะเนี่ย
ไม่ชัวร์ครับ
แต่ AK พี่ไอหายเนี่ยตอนเนี้ย
เออ
อ้าว
แล้ว 4 แม็กด้วยนะ2แม็กเลย
เออ AK ใหญ่อยู่ไหนอะ
Living Kit นะ
วิ่งดูอ่ะฮะวิ่งดูดิหายไปไหน
โอเค
เอ้า
ขอบคุณครับ
เสร็จแล้วครับครับผม
เดี๋ยวน้องของหาย
AK ไปไหนวะ
โอเคอะไรครับเดี๋ยวผมเสกให้เลย
AK
อยู่ไหนครับคนไหน
74 อยู่นี่ป่ะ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 ที่พี่เจอนี่ป่ะ
โอ้ ไหนไหนไหน
นี่ AK47
ไหนไหนไหน
เออนี่ไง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 
เนี่ยใช่ป่ะ
เออแล้วก็กระเป๋าพี่กระเป๋า
กระบะไอ้รถ SUV สีน้ำเงินนี่ของเราปะ
กระเป๋าหายไปไหนอะ แป๊บนึงแป๊บนึงของมันปนกัน เอ็นสีน้ำเงินของ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมรอให้ก่อนนะ
ของ เอ้ยกระเป๋าแดงกระเป๋าดำผมหายอ่ะพี่กระเป๋าดำกระเป๋า
นั่นแหละนั่นแหละ ฮะ
แอดวานซ์กระเป๋าดำผมหาย
เอ้ยอย่าเพิ่งหยิบของอย่าเพิ่งหยิบของอย่าเพิ่งหยิบของหยิบของ
อย่า
บอกของมันปนอยู่ของปน
อย่าเพิ่งหยิบของวางลง
อย่าเพิ่งหยิบของวางลง
ไม่งั้นยิงซ้ำนะ
ไม่งั้นซ้ำนะ
วางลงก่อนอย่าเพิ่งหยิบของ
วางลงก่อนหยิบของ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าไปยิงเขาเหี้ยแอดเข้ามาขอแล้ว มึงก็ดุโหดจังเลยเหี้ย
<laughs> ไม่มันหยิบปืนมันจะซัดพวกเราดิพี่เราเผลอผมบาเลตสองกระบอกอยู่กับตัวผมเนี่ย
ไม่ เออเขาไม่ตัดหรอก
<laughs> ฉี่แตกฉี่จะแตก
สรุปคือ
แอดกำลังสร้างบ้านให้
เขาสร้างบ้านผิด แล้วทีนี้แอดย้ายบ้านให้เขาใช่ไหม
อืม
โอเค ก็นึกว่าจะมีอะไร
เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อพรุ่งนี้เรามาต่อ
เหี้ยกูหาวะ
โอเคครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อเชื่อป่ะ
เฮ้ยแต่